สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแปลงไฟล์นะครับ แปลงไฟล์ลงเครื่องคอมนะฮะเราก็จะมีตัวนี้ เป็นตัวการ์ดนะครับ หาซื้อได้ ตาม Lazada นะครับ eCap ต่อสายเข้ากับ กล้องนะฮะทั้งภาพทั้งเสียง แล้วก็เข้าเป็นพอร์ต USB ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ต้องมีโปรแกรมหน่อย โปรแกรมก็คือโปรแกรม OBS นะครับ แล้วก็ Capture ภาพนี่ครับ เราจะแปลงไฟล์จากม้วนวิดีโอแบบนี้ เป็นไอตอนนี้เป็นม้วน Hi8 นะครับ วิดีโอ 8 ซึ่ง มันจะใหญ่กว่ามินิ DV หน่อยหนึ่งครับผม แต่ถ้าลูกค้า ถ้าสนใจยังไง <laughs> ก็ผมก็รับแปลงนะครับ ส่งมาได้เป็นไปรษณีย์อันนี้ ทำให้ลูกค้าอยู่ครับผมเนี่ย เขาส่งมาประมาณ 6 ม้วน นะแปลงคิดก็ชั่วโมงละ 100 บาทนะครับ หรือถ้าอยากไปสนใจอยากทำเองก็นี่ฮะไปหาซื้อการ์ดแบบนี้ นี่กล้อง ตัวนี้เป็นตัวเล่นวิดีโอนะครับตัวนี้เป็นตัวกล้องที่สำหรับเล่น ม้วน Hi8 โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็คือ ถ้าอยากมีม้วนไม่มีกล้องก็ส่งให้ผมทำได้นะครับ ชั่วโมงละ100 บาทครับผม คอมเมนต์ไลน์ข้างใต้ได้เลยครับ แอดไลน์ anakprasong ได้เลยครับ รับรอง ไม่ เบี้ยว แล้วเจอกันครับผม